นะครับอาชีพขับรถบรรทุกสุดท้ายผมก็แนะนำนะครับอาชีพขับรถบรรทุกตอนนี้เป็นอาชีพที่ น่าสนใจ ผู้หญิงก็ขับได้เพราะว่าตอนนี้ รถปัจจุบันเนี่ยมันไม่ไม่ค่อยแข็งรถมันนิ่มเหยียบเหยียบเอยนิ่มเอยเรียกเบรกคลัตช์ เกียร์อะไรมันจะเหมือนรถเกือบเบาเท่ารถเท่ารถกระบะรถหกล้อลงมาแล้วมันเบา คือผู้หญิงก็สามารถขับได้แล้วที่สำคัญคือรายได้ดี รายได้ดีแล้วก็ งานค่อนข้างเยอะถ้าคุณมีความรับผิดชอบ นะครับปัจจุบันผู้ขับรถบรรทุกปัจจุบันเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็ทำงาน คือไม่เสมอต้นเสมอปลายเอาง่าย คือตอนแรกๆทำงานก็ขยันดีพอทำไปเรื่อยก็เริ่มมีอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยนะครับแต่ถ้าคุณคิดว่าคุณมีความอดทนมีระเบียบวินัย เงินเดือนค่อนข้างสูงครับเงินเดือนก็สองหมื่นขึ้น นะไม่จำเป็นต้องเรียนปริญญาตรีให้เสียเวลาผมเรียนปริญญาตรีนี่เสียเงินไปห้าแสนเงี้ย ถ้าคุณไป ทำงานเลยนะ จบม หกปุ๊บจบวุฒิธรรมดาไปทำงานคุณก็เริ่มเก็บเงินเริ่มมีเงินก่อนผมด้วยซ้ำไปอาจจะมีเงินก่อนผมก็ได้ถ้ารู้จักเก็บรู้จักใช้ นะครับเพราะฉะนั้นข้อดีของการขับรถบรรทุกก็คือมีรายได้สูงนะครับแต่ว่าความรับผิดชอบก็ต้องสูงเพราะว่าเราขนสินค้าของเขาหลักหมื่นหลักแสน นะถ้าขนสินค้าขนน้ำตาลขน ขนดินขนอะไรพวกนี้มันมีมูลค่า นะครับ นะเพราะฉะนั้นก็ลองพิจารณาดู นะครับก็เป็นอาชีพที่สดใสแล้วแล้วอนาคตก็ไม่น่าจะตกงานเพราะว่าอาชีพ transport อาชีพขนส่งเนี่ย น่าจะอยู่ได้อีกยาวบางอาชีพเนี่ยตอนนี้ซบเซาใช่ไหมครับแต่อาชีพการขับรถขนส่งเนี่ย ยังไม่ซบเซาแต่อาจจะมีปัญหาติดขัดบ้าง นะครับอาจจะมีด่านตำรวจหรืออะไรอาจจะมี อุปสรรคบ้างแต่ว่าภาพรวมถือว่าโอเค นะครับถ้าเราไม่กินเหล้ามายารู้จักการใช้ชีวิตการขับรถที่ระมัดระวังก็ สำหรับอาชีพขับรถเนี่ยอยู่ได้ นะครับต่างประเทศเขาเป็นแสนเลยนะครับแต่บ้านเราก็สองหมื่นบางคนขยันก็สามสี่หมื่นมีนะครับ ถ้าแล้วเขาดูนายเนี่ยเขาจะดูนะว่าใครรับผิดชอบดีไม่ดีเนี่ยถ้าขับรถ ดีมีมารยาท ขับรถอะไรเนี่ยเขาก็สนับสนุนครับเงินเดือนเขาขึ้นนะเราเป็นถ้าคนเป็นนายเขารู้เขาดูว่าเราเป็นยังไง ถ้าเราเสมอต้นเสมอปลายเนี่ยแน่นอน ผู้หญิงก็เดี๋ยวนี้ก็สามารถขับได้นะครับ ดีกว่าทำงานอยู่เงินเดือนหมื่นห้าสำนักงานใช้คุ้มเลยครับ นะบางบางพื้นที่ใช้คุ้มเลยบางคนเงินเดือน ไปทำงานเงินเดือนแปดพันก็มี นะลองไปขับรถในห้องแอร์แอร์เย็นเลยครับขับรถบรรทุกนี่แอร์เย็นสบายรถแรงเหยียบนิ่มเลย เบรกก็นิ่มเลยอย่าหลับอย่างเดียวแหละนะหรือขับรถเดี๋ยวนี้ไม่เหนื่อยนะแต่ว่าอย่าหลับอย่างเดียว <laughs> ต้องระวังเรื่องนี้นะครับอ่านี่ก็ แชร์ความรู้เท่านี้นะครับ ก็ผิดถูกอย่างไรก็ขออภัยนะครับ ก็อาจจะเป็นบางส่วนก็เป็นความคิดเห็นแล้วก็เป็นข้อมูลข้อเท็จจริงอะไรก็ผสมผสานกันนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ให้ช่อง BOYไดรเวอร์ ด้วยนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ลงบ่อยเท่าไหร่ จริงๆผมก็เป็นครูนะแต่ว่า ขับรถอยู่ในแวดวงรถตั้งแต่เด็กเพราะว่าอยู่กับพ่อก็ช่วยพ่อขับรถนะครับรถบรรทุกรถไถรถต่างๆนานา ก็มีความรู้เข้ามาแชร์เล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ